มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมครับกับผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
หมอแพร่ปรัสวีแสงชาติค่ะพอกับเฮาสองคนคู่มือค่ะ จันทร์ฮอดศุกร์5 โมงครึ่งฮอด6 โมงแลงค่ะ ก่อนเคารพธงชาติย่ามตุ่มย่ามโฮมกินข้าวแลงค่ะ
ครับพร้อมกับเรื่องเล่าวดีๆมาเสนอพี่น้องตลอดนะครับอยู่กับเฮาทุกมื้อนะครับมื้อนี้หมอแพทย์ครับ
ค่ะ เขามีหยังแน่
ไปมหาสารคามโอ้ยอ้ายกับพึ่งหูว่ามีเจดีย์
ค่ะ
เพิ่นจำลองแบบพุทธคยามาเลยอ้ายนี่เคยไปพุทธคยาแล้วเห็นเจดีย์พุทธคยาโอ้งามแล้วก็ผู้คนก็ศรัทธาเพิ่นพระเจ้าอาวาสเพิ่นเคยไปพุทธคยา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เพิ่นก็เลยมา
ก็เลยศรัทธา
จำลองมันบ่
จำลองมาสร้างอยู่วัดหม่องหนึ่งอยู่มหาสารคามเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง
ครับ
หมอแพทย์กับสิพาไปกันไออันนี้มันมีของ
ครับ ครับ
โบราณที่กลับมาเฮ็ดอีกครั้งหนึ่งอยู่จังหวัดตรัง
ครับ ครับ
เป็นการสืบสานมรดกเขาพันธุ์เก่าแก่จริงๆหมอแพทย์กับห้องก็มาเคยได้ยินในพันธุ์เนี่ยอยู่ในรายการตุ้มโฮมเนี่ยแหละเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันอีกเทียวว่ามีพันธุ์ใดแน่เขาเฮ็ดแบบใดแน่
ครับ ครับครับ ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็อย่างงอควาย
แล้วก็มีเรื่องควายไทยครับ
ค่ะ
พี่น้องเบิงตุ่มโฮมมีตอนหนึ่งเฮ้าไปงานเกษตร
ค่ะ
แล้วก็มีประกวด แล้วก็เฮ้าเอาควายสวยงามนี่นะครับราคาเป็นแสนเป็นล้านหลายๆ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้มีคนที่ นิยมเลี้ยงบ่มัน เลี้ยงไว้ใส่งานตามให้ตามมาธรรมดานี่เป็นสวยงามเลยโตใหญ่บึกบึนก็เลยมีคนถึงขนาดเฮ็ดฟาร์มมาเลย
เลี้ยงไว้ประกวดมันว่า
นะครับพี่น้องไปเบิงถ้าอยากซื้อไปเลี้ยงหรือว่าอยากจะเฮ็ดแบบเพื่อนเฮ็ดแบบไหน
ค่ะ
ครับ
แล้วสุดท้ายเนาะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่า มันปฏิเสธบ่ได้ว่าช่วงนี้เด็กน้อยเด็กเล็กวัยรุ่นสูบบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ ครับ
แล้วมันก็จะเริ่มมีเด็กน้อยเด็กเล็กเจ็บป่วยโรคปอดจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเยอะไอเคยเห็นบ้างเดี๋ยวมาแพ้มาว่าให้ฟังซะเนาะ
อันตรายอันตรายมันมีข่าวอยู่ ครับครับ
เรื่องปอดพังตั้งแต่อายุ12
แล้วก็อันตรายของไอ้ยาสูบแล้วก็ <laughs> มันไม่เป็นยาสูบหรอกจะเป็นบุหรี่นี่แหละครับแต่ว่าภาษาเขาเอิ้นยาสูบเนาะ
บุหรี่ไฟ บุหรี่ไฟฟ้า ยาสูบ
แต่ว่ามันบ่มียามันบ่เป็นยาสูบแบบมีควัน
ค่ะ
มันเป็น
มันเป็น
สารเคมี
ใช่ เดี๋ยวเรามาบอกกัน
ครับ
ช่วงอยู่ดีมีแห้งเนาะ
ครับเขาไปเริ่ม
ค่ะ
ไปเจดีย์จำลองแบบพุทธคยาครับ
ค่ะ
อยู่มหาสารคามนะครับเพิ่นสร้างให้พุทธศาสนิกชนได้ไปไหว้ไปบูชาครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ มหาเจดีย์ศรีรัตนพุทธชัยมงคล อุเทนสิทธาตุ
อ๋อค่ะ
ตั้งอยู่กลางวัดใหม่ชัยมงคลศรีสวัสดิ์ จังหวัดมหาสารคามครับ อันนี้เกิดจากแฮงศรัทธาของชาวบ้านครับ มาซอยกันบริจาคสร้างเจดีย์จำลองจากพุทธคยาประเทศอินเดียครับหมอแพทย์ เจ้าอาวาสวัดเพิ่นชื่อว่าพระครูอริยทัศน์ชัยโสภณ เพิ่นบอกว่าเจดีย์นี่เริ่มต้นจากการที่เพิ่นไปอินเดียตอนปี 2549
ค่ะ
ก็ได้รับสิ่งของที่เรียกว่าเป็นของเก่าแก่จากทางอินเดียนะครับ ที่มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า
ค่ะ
กลับมาก็เลยมาหารือมาคุยกับไทบ้าน
ค่ะ
อยากจะสร้างเจดีย์อยู่วัดหม่องนี้นะครับ เพื่อประดิษฐานสิ่งที่เพิ่นเอามา เช่น ก้านต้นโพธิ์ก็ดี ปฐวีธาตุก็ดี
ค่ะ
รวมทั้งพระพุทธรูปแบบพระพุทธเมตตา
อ๋อค่ะ
ให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชานะครับ เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี 2552 เสร็จสมบูรณ์ตอนปี 2556 เจดีย์นี่ออกแบบมีความหมายลึกซึ้งหมอแพทย์ครับ
ค่ะ
ฐานนี่สิกว้าง9 คูณ 9 เมตร รำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 เสามี
อ๋อ
16 ต้น หมายถึงพรหมโลก 16 ชั้น
ค่ะ
เสาบน 12 ต้น หมายถึงนักษัตร 12 ราศี
ค่ะ
ก็เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์และก็สำเร็จสูงสุดนะครับ
โอ้
นี่
ก็ต้องบอกว่าจริงๆ สารคามก็มีของดีหลายหม่อง แล้วก็วัดหลายหม่องคือกันเนาะอ้ายเนาะ
จั่งพระธาตุนาดูน
แม่น
นั่นเป็นที่รู้จักกันไปทั่วประเทศแล้ว มีงานใหญ่ทุกปี
สายธรรมก็หลายจริงๆ
ครับ
สมัยเรียนอยู่สารคามอะ
ครับ
ก่อนสอบบางเทื่อบ่อ่านหนังสือก็ไปหาไหว้พระ
อ๋อ บ่น่าที่มาเป็นหมอได้เนาะ
อ่านจบแล้วไง
แต่ว่าสมัยนี้ก็คือวัดป่าวังน้ำเย็น
อันนี้
ของพระอาจารย์สุริยัน ถ้าผู้ใดไปสารคามก็ต้องไปวัดนี้สมัยนี้นะ
สมัยนี้เนาะ
ครับ ครับ
เอาละ บาดนี้หมอแพทย์สิพาไปเบิ่งเรื่องราวดีๆ
ครับ
อยู่จังหวัดตรัง ต้องบอกว่าเกษตรกรและนักวิชาการน่ะ เพิ่นเอาร่วมกันสืบสานมรดกข้าวไทยอ้าย
ไอ้ก่อนที่ไปเรื่องนี้หมอแพทย์จำได้บ่ที่อ้ายไปเมืองลาวมานี่
อ๋อ ข้าวแม่นบ่อ้าย
ข้าวไก่น้อย
ข้าวไก่น้อย
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งว่าเป็นข้าวดั้งเดิม ข้าวป่า หมายถึงว่าพันธุ์พื้นเมือง
ค่ะ
สมัยนี้หมอแพทย์ครับ พวกพืชเกษตรลักษณะแบบนี้เนี่ย คนนี่โหยหาของเก่า
แม่น
เฮาได้กินแต่ข้าวพัฒนาขึ้นใหม่ๆเนี่ย บางคน
ข้าวสูตรใหม่จังซี้
พอไปกินข้าวแบบโบราณเนี่ย มันแซ่บ
ค่ะ
แต่ปัญหาคือว่าผลผลิตมันต่ำเท่านั้นเอง
ค่ะ
แล้วก็มันปลูกได้เฉพาะจุดเฉพาะที่ มันบ่สามารถปลูกได้ทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นตัวอย่างของเมืองตรังเนี่ย เอ้า หมอแพทย์ มาเรื่องนี้น่าสนใจครับ
ค่ะ เอาข้าวพื้นบ้าน 10 สายพันธุ์กลับมาปลูกใหม่
ครับ
เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันค่ะ
นั่นครับ ครับ
นี่ล่ะค่ะ ท่งนาหนองยายลายอ้าย
ครับ
ตำบลนาพละ อำเภอเมืองตรัง
ครับ
นี่ล่ะค่ะ ก็คึกคักไปด้วยชาวบ้านชาวนาเฮานี่ล่ะค่ะ เยาวชนพร้อมเด้ เพิ่นพากันลงแขกมาเกี่ยวข้าวพื้นบ้าน 10 สายพันธุ์
โอ้
ที่เคยเลือนหายไป 40 ปี อ้ายฮู้จักบ่
เบิ่งชื่อพันธุ์ดูครับ
ข้าวเบาขี้ควาย ข้าวลูกปลา ข้าวนางกอง
โอ้
ข้าวเบายอดม่วงตรัง
นั่น
นั่น
ครับ
บ่เคยได้ยินจักอันเลย
ข้าวโบราณเลยครับ
ข้าวโบราณเลยโครงการนี้เกิดจากการนำเอาเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยล่ะจากธนาคารไอธนาคารว่าเชื้อพันธุ์แห่งชาติเนี่ยกลับมาฟื้นฟูเพื่ออนุรักษ์พันธุ์ข้าวหายากแล้วก็ส่งเสริมให้เฮ็ดนาแบบดั้งเดิมพร้อมได้ไอชาวนาในพื้นที่เนี่ยก็เพิ่นก็ยอมรับเลยว่า
ครับ
เคยเฮ็ดนามาตลอดชีวิตแต่ว่าก็ต้องหยุด เพราะว่ามันมีช่วงขาดอุปกรณ์และโรงสีต่างๆเนาะการฟื้นฟูครั้งนี้เนาะ
ครับ
ทุกคนสิได้เห็นการเกี่ยวข้าวภาคใต้พร้อม
ครับ
กะรักษาพันธุ์ข้าวหายากไว้แล้วก็ซอยให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้วิธีการเฮ็ดนาแบบดั้งเดิมพร้อมเนาะ
ครับ
กับปัจจุบันเนี่ยข้าวพันธุ์พื้นเมืองเหล่านี้ได้ไอ้ให้ผลผลิตเฉลี่ยก็บ่น้อยเด้
โอ้
500 ถึง 600 กิโลต่อไร่กิโลกรัมเนาะแล้วก็บางสายพันธุ์เนี่ยก็บ่น้อยอีกได้ถึง1,000
ครับ
กิโลกรัมต่อหนึ่งไร่
โอ้ถ้าได้ขนาดนี้ถือว่าบ่หน่อย
เห็นบ่
ในฐานะอ้ายเป็นชาวนานี่ถ้าได้
ค่ะ
600 กิโลต่อถือว่าระดับปกติเลยหมายถึงว่า
600 ฮอดพัน เนาะมันก็บ่ได้แย่
แบบไทบ้านปลูกธรรมดาเนี่ยนะบ่ได้ใส่ปุ๋ยรุนแรงบ่ได้มีน้ำอุดมสมบูรณ์ขนาดนั้นเนี่ยได้
ค่ะ
600 ถึง1,000เนี่ยถือว่าโอเค
ค่ะ
น่าสนใจครับ ความจริงประเทศไทยนี่มีกรมการข้าวก็ดี หรือศูนย์วิจัยข้าวอยู่สถานที่ต่างๆ ทั่วประเทศนี่
ค่ะ
เพิ่นก็มีเรียกว่าธนาคารเนี่ยธนาคารเมล็ดพันธุ์ข้าว
ค่ะ
สิมีข้าวพื้นเมืองนี่เก็บอยู่ทั่วไปเลยครับ แต่ว่าเพิ่นเอาพันธุ์พื้นเมืองพวกนี้เอามาเป็นสต็อกไว้เอามาผสมพันธุ์กันเพื่อที่จะปรับปรุงให้มันพันธุ์ใหม่ให้มันดีๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เฮาปลูกพันธุ์ทางดั้งเดิมแท้ๆแบบนี้
ค่ะ
น่าสนใจหมอแพทย์อ้ายก็สิไปลองหาแบบนี้ข้าวอีสานบ้านเฮานี่ที่แซ่บๆนะ
เนาะ ไอ้เราไปปลูก
สมัยโบราณเออ
ค่ะ
อ่ะเอาเข้าไปอีกของป่าอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
หากินยาก
หากินยาก
มีปีละเทือ
ค่ะ
เป็นมังคุดป่าครับ อยู่จังหวัดตราด
ค่ะ
ไทบ้านแถวนั้นเพิ่นเอิ้นว่าพะวานะ
พะวา
มังคุดป่าที่ตราดเรียกพะวา
พะวาเด้อพี่น้อง
ไปเบิ่งครับออกช่วงนี้แหละครับ ออกผลออกลูกปีละเทือครับ
ค่ะ
อยู่สวนผลไม้ครับ บ้านบักม่วงครับ คือบ้านมะม่วง
บ้านมะม่วง
หมู่ 3 ตำบลนนทรี
ค่ะ
อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับไทบ้านมาซอยกันเก็บผลพะว่า
ค่ะ
หรือมังคุดป่า
ค่ะ
เอ๊ะแถวบ้านเฮามีบ่น้อนี่นะ
คือบ่เคยเห็น
มีให้เก็บปีละเทือเท่านั้นครับ
ค่ะ
เพราะว่านี่เป็นไม้ป่าชนิดหนึ่งในหมอแพทย์
ค่ะ
มีถิ่นกำเนิดอยู่ในภาคเหนือกับภาคอีสานเอ้าภาคอีสาน
เอาอีสานพร้อม
ชาวบ้านนี่เอาลูกมันเอาหน่วยมันนี่มากิน
ค่ะ
ขายได้กิโลกรัมละ 50ถึง70 บาท คุณพงศิษฐ์วงศ์พระราม เป็นหลานเจ้าของสวนบอกว่าต้นพะว่าในสวนนี่อายุ
ค่ะ
30 กว่าปีแล้วนะครับ เป็นพันธุ์ที่บ่พบในท้องตลาดทั่วไป
ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมาเก็บไปขายกินเองกับของมันบ่หลายก็เลยบ่ได้ขายเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่านี่ รสมันที่เป็นเปรี้ยวๆหมอแพทย์
แมนอยู่มันคือบักสมนี่อ้าย
มันก็เฟื่อนๆน้ำถ้ากินหลายอาจจะท้องเสียได้นะครับ เปลือกของพะว่านี่สำคัญ เพราะว่าเอาไปสกัดสารสำคัญ มีฤทธิ์ต้านเชื้อเอดส์ได้
โอ้
เชื้อไวรัสเอดส์นี่นะครับ
โอ้น่าสนใจ
นอกจากนี้พะว่านี่ไม้ของมันเนี่ยครับต้นมันนี่
ค่ะ
เอามาก่อเป็นของก่อสร้างได้ดี เพราะว่าเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นทรัพยากรทางธรรมชาติที่ ควรได้รับการอนุรักษ์ และเอามาใช้ประโยชน์ อย่างยั่งยืนครับ
ค่ะโอ้น่าสนใจเลย
เดี๋ยว
ลองไปปลูกแน่ติ
เดี๋ยวไปค้นใน Google ว่า <laughs> พี่น้องเมืองอยู่ทางนี้ถ้าเป็นคนภาคอีสานหรือภาคเหนือ เขียนเข้ามาครับว่า
สิไปหา
บ้านพี่น้องเอิ่นว่าต้นอีหยัง
พะวาไหม
ตราดนี่เพิ่นเอิ้นต้นพะวา ลองดูทางอีสานทางเหนือเนี่ยเอิ้นว่าต้นอีหยัง ครับ
หมอเพชรมันเคยเห็นเลย
ครับ
เอาช่วงหน้าอ้ายสิพาไปเบิง
ช่วงหน้าครับพี่น้อง เอาใจ คน เลี้ยง งัวเลี้ยงควายนะครับโอ้ยบอนควายธรรมดาโตบักบึก เพิ่นเฮ็ดฟาร์ม
ค่ะ
ขายนะครับโตแล้วบ่หน่อยได้โตเป็นแสนขึ้นไป
หลายล้านพร้อม
บ่โตน้อยมันลูกน้อยมันนี่จ้างถูกนะเริ่มต้นโตเป็นแสนนะครับ
เอาละก่อนที่จะไปเบิงควาย
ครับ
อ้ายหมอแพทย์สิพาไปเบิงคลิปสนุกสนุกจาก TikTok น้องน้ำโม เป็นทักษะการแต่งหน้าที่เอิ้นได้ว่าจึ้ง จึ้งแบบไหนไปเบิ่งกันเลยค่ะ
ครับ
เป็นสะพรึงมาก คิ้วคือจึ้ง จึ้ง
เงยหน้าขึ้นหน่อยค่ะ
อย่างค่ะ
สวยจึงอีหลี เด็กหญิงพลอยไพลิน พูดนะ สวยทำไมวันนี้กรีดตาสวยจังเลย
มันก็ธรรมดาปกติมันก็ธรรมดามันก็ปกติไหม
ในไลฟ์สด
แต่งหน้าในไลฟ์สด ใครจะเข้าไปดู คืออายไลเนอร์กรีดปุ๊บแป๊บเดียว จึง บอกเลยจึงแบบจะเพิ่งจะเกินแบบเลยบึ้ง
สวยมาก
ค่ะคุณแม่ค่ะ น้องโมชีมิสแกรนด์ศรีสะเกษมารายงานตัวค่ะ
เลิศค่ะเลิศเลิศมากสวยมาก ปะโตมิสแกรนวาซานเต็มยศมาแต่เสาเลย perfect
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
แอทแทกอีซี่
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของตุ้มโฮมมือนี้ครับ
ค่ะ
จากเรื่องพืชเรื่องหยังแล้วเฮาก็มาเรื่องสัตว์
ค่ะ
ไปเบิ่งเรื่องควายไทยครับพี่น้องควายไทยแต่พี่น้องนึกถึงสมัยโบราณเนาะเอา
ก็เลี้ยงควายก็มีเขาตัวน้อยๆเฮาก็
ตัวน้อยๆตัวบ่ใหญ่ดอก เอาไว้ไถนาเอาไว้ไถนาแต่ว่าตอนนี้นี่มีผู้พัฒนาสายพันธุ์
ขึ้นที่หลังไถนา ค่ะ
จากควายไทยธรรมดาพื้นเมืองนี่กลายเป็นโตใหญ่ๆ สวยงาม
เพาะกล้ามว่าหั่นเถาะ
รูปร่างสม เรียกว่าสมส่วนแบบถูก ตำราเลย
ค่ะ
นะครับเป็นระดับฟาร์ม ขายไปทั่วไปแล้วก็ให้คนไปดูงานนํครับไปเบิ้งครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ พื้นที่เพิ่นบ่หน่อยนะครับ200กว่าไร่ครับเพิ่นชื่อวันชัยฟาร์มควายงามปราจีนบุรี
โอ้ค่ะ
อยู่ตำบลหาดนางแก้ว
ค่ะ
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับมีควายอยู่ในความดูแลของเพิ่นนี่180ตัวควายแต่ละตัวนี่ราคาเริ่มต้นก็แสนกว่าบาทหมอแพทย์
อืม
ควายตกเกรดหรือว่าเป็นตัวผู้ก็เอาไปขายเป็นควายเนื้อเพิ่นสร้างรายได้จากการขายควายเนื้อนี่ปีละประมาณ6 ล้านคุณวันชัยแสงสุขอายุ43 ปีนี่ครับเพิ่นเป็นเจ้าของฟาร์มเป็นทายาทรุ่นที่2ของครอบครัวสานต่ออาชีพเลี้ยงควายไทย
ค่ะ
จนสามารถพัฒนาสายพันธุ์ให้โตใหญ่บึกบึนมีการขยายพันธุ์ออกไปขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเพิ่นอย่างงดงามที่เพิ่นเฮ็ดเป็นมาตรฐานเลยครับเห็นบ่นั่นเพิ่นบอกว่าเติบโตมากกับการเลี้ยงควายครับหมอแพทย์แล้วก็ตัดสินใจพัฒนาสายพันธุ์จนกลายเป็นควายงาม
โอ้งามคัก ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เปิดฟาร์มให้ผู้ที่สนใจเขามาศึกษาเรียนรู้
ค่ะ
เลือกซื้อควายพันธุ์ดีครับ ควายมันเป็นเขาเรียกควายปลักพันธุ์ไทยเนี่ยควายพื้นเมืองเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องมีปลักแบบนี้ให้มันอยู่ถ้าบ่มีนี่มันมีปัญหาว่าผิวหนังมันก็อาจจะถึก
หลัก มันแห้งใช่ไหม
มันแห้งแล้วก็บ่มีอย่างปกคลุมเนี่ย
ค่ะ
พวกเลือดไหลอย่างแมลงต่างๆสิมากัดมันอ้ายควายอ้ายตายไป2ตัวเพราะไอ้พวกโรคระบาด
อ๋อ อ้ายบ่มีปลั๊กให้มันบ่
มันบ่มีหมอสัตวแพทย์เพิ่นก็เลยบอกว่า
อา
พี่กิติต้อง ขุดดินลงไปแล้วเอาน้ำมาใส่
ใส่อ้อเจาะ
ตัวโตให้มันลงไปอยู่ได้ไปนอนแซ่ได้
ค่ะ
แล้วก็ตมนี่มันที่เคลือบแผวผิวมันขี้ตมนี่เคลือบผิว
ประมาณว่าทาครีม
แมงมาที่กัดบ่ได้
<chuckles> ประมาณว่าทาครีม
แล้วมัน มันมักแบบนี้
เอออะ
ก็เรียกควายปัก
โอ้พี่น้อง
ครับ
ความรู้เด้อ
ครับ
ไปมีปลั๊กให้ควายไปอยู่นำเด้อ
ครับ
เอาละหมอแพทย์สิพาไปต่อร้อยเอ็ดค่ะไอ้อันเกษตรกรญี่ปุ่นน่ะพากันปลูกผักปลอดภัย
อ่า
เสริมรายได้ในช่วงที่เขาราคาตกต่ำ
อ่า
แล้วก็เปิดตลาดขายพร้อม
อ่า
ได้เงินได้ทองเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะในช่วงที่เขาราคาเริ่มตกต่ำเนาะ
อืม
เกษตรกรอยู่ในหมู่เก่าบ้านป้ายางตำบลโนนตาลอำเภอเมืองร้อยเอ็ดไอ ร่วมกลุ่มกันเนาะ ปลูกผลิตพืชผักปลอดภัยแบบผสมผสานเพื่อสร้างรายได้
ครับ
หลังจากบ่สามารถเฮ็ดนาในพื้นที่ดอนไอ
ครับ
ที่มันมีที่เรามีนาอยู่ได้อะนะคะ
มันบ่เป็นเขตชลประทาน
แมนกลุ่ม
นาแล้งเฮ็ดบ่ได้
แมนเขาก็เลยกลุ่มเกษตรกรเนี่ยเลือกปลูกผักหลายอันเช่นผักสลัด
ครับ ครับ
คะน้าซี่หอมผักบุ้งบักเขือก็มีบักแตงกวาบักพริกโอ้แล้วก็ผักอื่นๆสารพัดที่ตลาดอยากได้นั่นแหละค่ะขั้นตอนการปลูกเนาะแน่นอนเห็นบอกผักสลัดผักหยัง
ครับ
ก็ต้องบอกว่าขุดนาดินเพื่อฆ่าเชื้อโรคไอ้แล้วก็ ศัตรูพืชต่างๆซะก่อน
ครับ
ก่อนที่เขาสิลงบักเมล็ดลงอะก็คลุมด้วยฟางเด้เพราะว่ามันจังสิชื้นเนาะแต่ว่าไอ้น่าจะฮู้แล้วล่ะก็คือคลุมฟางเพื่อให้ดินมันชื้นหลังจากนั้นประมาณ4มื้อ
ครับ
เขาผักก็สิจังค่อยงอกขึ้นมาล่ะค่ะแล้วก็เมื่อปลูกลงแปลงมันก็ต้องมาดูแล รดน้ำแล้วก็มีใส่สารธรรมชาติไอ้เพิ่นใส่น้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้ไอ้เคยใส่อยู่ปะ
ครับ เคย
เนาะมันน่าจะเป็นที่รู้จักกันในวงการแล้วเนาะ
เป็ นของที่ว่าคนปลูกผัก สายอินทรีย์เนี่ยต้องมีทุกคน
นั่นล่ะค่ะเขาก็ใส่อันนี้เพื่อป้องกันแมลงเนาะ
ครับ ครับ
แล้วส่วนการตลาดของกลุ่มเนี่ยเขาก็มีการติดต่อสั่งซื้อจากตลาดโดยตรงเลยเด้เขาก็มีผูกไว้นั่นละเฮ็ดให้เกษตรกรเนี่ยสามารถเฮ็ดรายได้ได้ร่วมกว่า 60,000 บาทต่อปี
ครับ
ก็ช่วยเพิ่มรายได้ขึ้นมาได้ในช่วงเฮ็ดนาบ่ได้
ที่สำคัญก็คือว่ามันได้ผักปลอดภัยของเจ้าของกินเอง
แม่นมั่นใจ
เฮามีตัวอย่างมาออกตุ้มโฮมหลายเคสแล้วเรื่องผักเนี่ยหมอแพทย์
เนาะ ค่ะ
มันมีข้อคิดอยู่ตรงนี้
ค่ะ
การปลูกผักเนี่ยบ่ยากหรอกแต่ว่า เอาชนะใจเจ้าของที่ที่ไปปลูกนี่ยาก
อีหลีเนาะ
จ้างหมอแพทย์นี่อ้าวอ้ายท่าไปเลย
เออ
อ้าวไปปลูกผักเนี่ย
บ่
ก็บ่ปลูก
บ่ปลูกอะเนาะ
ทั้งที่ไปเห็นเขาปลูกโอ้คืองามคือเฮ็ดง่าย
เป็นแต่ออนซอนโอ้ยอยากได้ผักปลอดสารได้เนาะติ
ก็บ่ปลูก คนมีไห่มีหน้าแบบนี้แหละ
ค่ะ
นาแล้งก็ถิ่มไว้ซื่อๆ
แม่น
ถามว่าจะปลูกผักบ่ปลูกเพราะ
อีหลีเนาะ
ชนะใจเจ้าของบ่ได้นะ
โอ้แม่นความอ้าย
นี่พุ่นเฮ็ดเนี่ยมัน ก็ปลูกได้เห็นบ่ แล้วก็ถ้านับกันต่อพื้นที่นี่1 ไร่เนี่ย
ค่ะ
ปลูกผักได้หลายกว่าปลูกข้าว
ได้เงินแม่นบ่
1,000% อ้ายรับประกันแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็บ่เฮ็ด
เนาะ
นี่เป็นตัวอย่างนะครับพี่น้อง
อ๋อได้ข้อคิดได้พี่น้อง
เป็นตัวอย่าง ว่าเนี่ย
เอออีหลีตัวล่ะ
การคนที่เคยปลูกข้าวเนี่ย
ค่ะ
มักสิบ่กล้าไปปลูกอย่างอื่นนะมักสิบ่กล้าไปปลูกอย่างอื่นครับ
ก็ลองเบิ่ง
เพราะว่า มันเป็นหน้า
เข้าใจ
บ่กล้าไปปลูกอย่างอื่น
เข้าใจเข้าใจบ้านหมอแพทย์ก็เป็นเดี๋ยวหมอแพทย์จะเอาหลักการนี้ลองไปใส่เบิ่งแม่น
ไปลองไปใส่เบิ่งครับ ดินมันก็ปลูกได้หลายอย่างเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าจะปลูกข้าวอย่างเดียว
ค่ะ มันถูกสอนมาแต่พ่อและแม่อ้ายมันก็เลยแบบเปิดใจยากที่จะไปปลูกอย่างอื่นอีหลี
ครับ เอาละครับ
ค่ะ
เอามีตัวอย่างดีๆพี่น้องเอาไปคิดเบิ่งเด้อครับแล้วก็ช่วงหน้าหมอแพทย์อยู่ดีมีแฮงมื้อนี้สิเป็นเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
ค่ะ
มีปัญหาหลายอย่างครับเพิ่นรณรงค์อยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็อันตรายของมันมีเดี๋ยวกลับมาครับ
แม่นค่ะ ค่ะ
มาเด้อมาตุ้มโฮม
กลับกระสู่ช่วงสุดท้ายของตุ้มโฮมมือนี้ครับเรื่องอยู่ดีมีแฮง
ค่ะ
ประเด็นที่เฮาต้องเอาเรื่องบุหรี่ไฟฟ้ามาพูดมือนี้เพราะว่ามันมีข่าวหมอแพทย์
ค่ะ
นะครับมีน้องคนหนึ่ง สูบบุหรี่ไฟฟ้ามาตั้งแต่ป.
ค่ะ
.4 นะครับสูบมา2 ปี
ฮอดป .6
ปรากฏว่า มีปัญหา ปอดทั้งสองข้างนี่ขาวไปเบิดเลยเกิดการอักเสบอย่างรุนแรง
ค่ะ ค่ะ
ถึงขนาดต้องใส่เครื่องซอยหายใจ
เข้า ICU เป็นหนัก
เอาในฐานะหมอแพทย์เป็นหมอนี่ได้เห็นข่าวนี้แล้วนี่มัน
ค่ะ
อีเป็นยังไง
คือจริงๆอ่ะ ต้องบอกว่ามันในช่วงสมัยหมอแพทย์เรียนเมื่อ 3-4-5 ปีที่แล้วเนี่ยคนก็เริ่มแบบอยากเลิกบุหรี่แล้วก็หันมาสู่บุหรี่ไฟฟ้าแทน
ครับ
ในความคิดในคนในช่วงนั้นอ่ะคนเข้าใจว่ามันดีกว่ามันปลอดภัยกว่าเอาไว้เลิกบุหรี่อย่างเสียนะคะแต่จริงๆอ่ะหมอแพทย์สิบอกว่า ช่วงนั้นหมอแพทย์ได้อ่านงานวิจัยตอนที่จบได้อ่าน
ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะผลลัพธ์ของมันอ่ะมันบ่ได้หน่อยกว่าการสูบบุหรี่จริงๆ
มีการวิจัยมาชัดเจนมีหลักฐานยืนยันทางการแพทย์แล้ว
เลย ค่ะ มันก็คือบุหรี่น่ะละเอาตรงๆจริงๆมันอาจจะทุกคนมันบ่เห็นควันอายปัญหาคือสูบมันบ่มีควันออกมาคนก็บ่รังเกียจ
ครับ คนจะคิดว่ามันไม่รบกวนคนอื่น
ประมาณนี้แต่ต้องบอกว่าในนั้นน่ะอัดแน่นด้วยสารเคมี สารก่อมะเร็ง
นิโคตินก็มีคือเก่า
นิโคติน
มีคือเก่าคือกับบุหรี่มีควันนี่ละ
นี่นิโคตินมีแน่ๆและอาจารย์หมอปอดบอกว่านิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้าดูดซับเข้าได้เร็วกว่าอีก
เร็วกว่าไอ้บุหรี่ควัน
บุหรี่ธรรมดาอีกเด้ออันที่สองนอกจากนั้นสารก่อมะเร็งเช่นกลุ่มโลหะหนักไอปาหลอดแคดเมียมนิกเกิลต่างๆไมโครพลาสติกอันนั้นอันนี้อันนู้นสารพัดสารเคมีแล้วแต่สูตรแล้วแต่กินต่างๆที่เขาแต่งเข้าไป
ครับ ครับ
ปัญหาคือแบบเอานอกจากเคสน้อง12ไอเคสจริงๆที่เคยปัวมาเลยปัวแปลว่ารักษาพี่น้องก่อนที่หมอแพทย์จะมาออกมาคือ19 ปีผู้หญิงคือกัน
19 ปีผู้หญิง
สูบมาประมาณครึ่งปีเท่านั้นเอง
ครึ่งปี6 เดือนเท่านั้นเอง
16 ปีไอออกมาเป็นเลือด
โอ้
ไอเป็นเลือดมาหาเอ็กซเรย์ปอดก็มีปัญหาในปอดคือกัน กะเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆแล้วหมอแพทย์สิบอกว่าจังซี่มันบ่ต่างกันดอกในเรื่องของพิษภัยของการสูบบ่ว่าจะเป็นสูบบุหรี่จริงที่มีควันหรือบุหรี่ไฟฟ้าที่กลิ่นหอมปัญหาอีกคือ มันเบิ่งบ่ออกเป็นบุหรี่ไฟฟ้า มันมีรูปแบบลักษณะที่สวยงามน่ารัก
นี่ละเรียกว่ามันเฮ็ดให้เยาวชนเด็กน้อยคนรุ่นใหม่เนี่ย
แม่น
มันเข้าไปสู่การสูบบุหรี่
ค่ะ
ได้หลายขึ้นหลายขึ้น
มัน หมอเห็นว่าเห็นมันเป็นสีชมพูหัวหมีไหม
นะครับ
มันเป็นตาหักจนเฮาก็อาจผู้ปกครองจะสิทันเด็กน้อยบ่ว่านี่คือบุหรี่
แต่ว่าพี่น้องครับอย่าลืมด้วยครับบุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายด้วยครับว่ามันผิดกฎหมาย
อ๋อ ค่ะ
ขายอยู่ไสเขาจับได้เบิดเลยครับเห็นว่าข่าวสามมิติก็ไป
เนาะ ไปจับอยู่เนาะ
ตามเจ้าหน้าที่ไปจับคนนำเข้าจีนเท่ากับมีไทยเท่ากับมีขายอยู่ทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผิดกฎหมายนะครับผู้ใดขายบุหรี่ไฟฟ้า
ผิด
บ่แม่นว่าเจ้าเห็นเขาสูบเจ้าสิไป นำเขามาขายนี่ผิดกฎหมายนะครับ
แม่นอย่าเฮ็ดเด้อพี่น้องเนาะแล้วก็นั่นละสิทธิตนเยาวชน
เอา น้องคนที่เป็นข่าวนี่
ค่ะ
โอกาสที่ปอดที่ฟื้นขึ้นมานี่มีบ่หมอแพทย์
อ้ายฮู้บ่ว่าการรักษาบ่มีเฉพาะ
ครับ
รักษาตามอาการประคับประคองให้ร่างกายฟื้นกลับมาเลย
ครับ
อย่างดีเขาก็ให้ยาสเตียรอยด์นิดหน่อยเพราะฉะนั้นคนนี้มีโอกาสไหมมันก็ดีตรงที่อายุหน่อยนี่ละการรุ่นไปก็อาจจะต้องรุ่นสมมตินะว่ามันจะฟื้นตัวได้ง่ายเพราะอายุยังน้อยแค่นั้นเองแต่เพียงแค่ว่าการรักษาพิษจากบุหรี่ไฟฟ้าโดยตรงไม่มียาโดยตรง
นะ ครับ ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นบ่สูบสิดีกว่าพี่น้องหมอแวะว่าเนาะจะได้บ่ต้องมีปัญหาเรื่องปอด
ครับ
ถ้าเกิดต่างประเทศเขาอาจจะปลูกไทยปอด
ครับ
แต่ประเทศไทยการเข้าถึงการปลูกไทยปอดอาจจะยาก
เอาว่าบุหรี่เนี่ยครับบ่ดีครับ บอกว่าบุหรี่ควันบุหรี่ไฟฟ้าเลิกเลยครับพี่น้อง
เออค่ะ
ผมนี่บ่เคยสูบมา อายุ60นี่ยังเตะบอลยังแลนหันได้คือเก่า
อ๋อ
นะครับปอดนี่ไปตรวจร่างกายตรวจปอดทุกปีปอดไม่มีปัญหาเลย
ยัง รอบอกเลย เนาะ
นะครับเพราะฉะนั้น ของพวกนี้มันแปลกปลอมครับยากเข้าสู่ร่างกายเด็ดขาดหมอแพทย์อ่ะ
แมน ค่ะ
เข้าไปมีงานสิส่วนพี่น้องไปเที่ยวครับ
ค่ะ
งานซื้อแปลกๆครับอาจพี่น้องอาจไม่เคยเห็นแน่นอนงานประติมากรรมเกลือ
เกลือ
เพิ่นจัดขึ้นครั้งที่10แล้วครับ เป็นงานที่เทศกาลที่ว่าพวกสายอาร์ตสายกินต้องบ่พลาดครับ
ค่ะ
อันนี้งานเพิ่นชื่อว่าฮักเกลือหวาน Art of Salt 10 หรือเทศกาลประติมากรรมเกลือครั้งที่
บุ้ย ค่ะ
10นะครับ เป็นการผสมผสานศิลปะวัฒนธรรมของชาวนาเกลือแห่งเพชรบุรีครับอย่างโล่งโตเลยครับ
โอ้
นะไปสัมผัสประติมากรรมเกลือสุดตระการตาครับ ศิลปินฝีมือเยี่ยมหลายคนกับมารังสรรค์กันขึ้นมานะครับบรรยากาศก็ดีครับจัดกันริมทะเล
โอ
งานจัด
้
14-16 มีนาคมนะครับอยู่จุดชมวิวบางแก้ว
ค่ะ
อำเภอบ้านแหลมเพชรบุรีครับตั้งแต่5
โอ้
โมงแลงเป็นต้นไปนะครับ
นี่
เป็นการครบรอบ10 ปีแห่งงานสร้างสรรค์หมองนี้ครับชมงานศิลป์ชิมอาหารถิ่นเช็คอินความสุข
ว้าวน่ารักน่ารัก
เป็นการศิลปะจากเกลือแน่นอนครับ
เอาล่ะ
อีกงานหนึ่งหมอแพทย์
ไปเที่ยวบางคล้าไอ้
บางคล้าก็
ท่องเที่ยวมะม่วงและอาหารของดีอำเภอบางคล้าปี 2568 พี่น้อง
บางคล้านี่มีของดีหลาย
ของดีหลาย
ครับ
นี่ค่ะเตรียมพบกับงานเทศกาลสุดยิ่งใหญ่ร่วมบักม่วงเลิศรสอาหารอร่อยและก็ของดีประจำถิ่นอยู่งานเทศกาลท่องเที่ยวมะม่วงอาหารและของดีอำเภอบางคล้า
ครับ
ครั้งนี้21แล้วไอ้
ครับ
งานนี่สายกินสายเที่ยวบ่พลาดแล้วค่ะ17 ถึง 23 มีนาคมเด้อพี่น้องเด้อณลานหน้าที่ว่าการอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราเนาะมันก็สิมีบักม่วงคุณภาพอาหารพื้นบ้านรสเด็ดของดีโอท็อปแล้วก็กิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมครบรสว่าหันเถาะ
ครับ ครับ ครับเอาแล้วครับมาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ
ละ ค่ะเป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยแม่นบ่
<laughs>
ช่วงคลิปสนุกสนุก
ผู้ใดก็อยากเบิ่งเจ้าของว่าคลิปเจ้าของเสียได้ออกยังนะครับเมื่อนี้มาจากคุณกัญญลักษณ์ผู้พันหน้า
คลิป ร้องเพลง เป็นของไผ่ ค่ะ
กับน้องไพลินไปฟังครับ
มาโซเลมาล้อมวงคุยกัน มาเด้อมาตุ้มโฮม มา
ไอ้ฟังออกอยู่อ่ะ
โอ้ยฟังออก
จ้าจีจาน
โอ้เสือเฮากะสิได้ตัวใหญ่
ไอ้ต้องเฮ็ดเสื้อใส่เด็กหน่อยมาเด้
ส่งไปเพิ่นก่อนเดี๋ยวอีกบ่กี่ปีเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็ใส่ได้
ส่งใส่ไอ้ส่งไปเพื่ออนาคต
เพื่ออนาคตสองตัวนะครับอ่ะ
ขอบคุณหลายๆที่ร่วมสนุกเนาะ
ครับเบิ่งบ่ทันเนี่ยก็เบิ่งย้อนหลังได้พี่น้องมีทุกช่องทางนะครับ
YouTube Facebook TikTok search เลยว่าตุ้มโฮมพ้อเบิดเลยค่ะ
ครับมื้อนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
ตุ้มโฮม ไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮม ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงาม